แม่น
Max Torque ตัวจริง ยกไว้เมื่อมือกับบ่ลงนี่เนาะ
บ่หรอกครับ
<laughs>
ลงก็มีการรั่วซึมแล้ว
อ่ะ
แล้วตัวนี้คือมันมันมันบ่คือสามเมตรสามเมตรมันก็คือสามปีไงในตัวทั้งหมดเลยครับทั้งไฮดรอลิกกระบอกด้ามเชือกพวกของเขาเนี่ยเขาจะส่วนส่วนรถเข้าหาปีนี่มีมีแค่ตัวนี้เด้ตัวหัวกับตัวแท็กซี่เขา
ครับ
อ่ามันมันมันบ่ได้สามปีคือคือสามเมตรเขา ในการรับประกันมันสำคัญอยู่เด้
ครับ
คุยกับเขาต่อไปเพิ่มการรับประกันเป็นสามปี ก็ยังอูอื่นเขาได้บ่
อ่า ลูกค้าก็มักสเปคอูใหญ่เนาะ
แม่แม่ครับ แต่ว่า
ผมเบิ่ง ผมนึกพี่คือว่าต่ออยู่กาฬสินธุ์ต่ออยู่ไส
อ่า
ระยอง
มันมันบ่ได้มาตรฐานนะครับในการกำหนดการส่งมอบกับ พวก อ่า การรับประกันหลังการขายเขาไหมมันสู่ทางอื่นเขาบ่ได้
อืม อันนี้อยู่ระระยองบ่
อ่าแม่นครับอยู่ระยอง
ผมเบิ่งผมเบิ่งอยู่ในเน็ตว่าระยองล่ะอู
ไทยรุ่ง ไทยรุ่งยูเนียนขายอยู่ระยอง ระยองนครปฐมชลบุรีนั่น
ผมก็ว่าอยู่พี่คือว่า
แต่ราคาเขาสูงกว่า
พี่คือว่าไปเอารถดอก <laughs> มันอยู่ไกล ผมนึก
พูดแล้วคนขับเอาลงมาให้จากระยอง
พี่เอิ้นว่าอยู่อั่นกาฬสินธุ์นี่ผมผมเฉพาะผมถามเอ้าอยู่ไสว่าอูกาฬสินธุ์ ฟิล์ม ชุดแต่งกระจกหน้ามีส่ำนี้แม่นบ่ครับ
ใช่ ที่มันเปลี่ยนใส่แดดก็ไม่
อ๋อเป็นหยังเดี๋ยวผมไปตากอยู่บ้านก็ได้ดอก เพิ่นวางได้เหรอครับ หูดำ
เดี๋ยวต้องถามกันไปให้มาเขามาแก้ ได้บ่ที่หลังได้บ่หรือจั่งใดจั่งซี้นะถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนแปลง
อืม
แต่ตัวนี้เขาก็มั่นใจในการรับประกันของเขาแต่หมายความว่าอันนี้คือเป็นออเดอร์ที่เขาสั่งต่างหากเดี๋ยวเขาให้เขาคุยกับทางโรงงานให้กัน
ครับ ครับผม อ่ะเลิกยามดีครับวันนี้ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านครับ มารับรถครับวันนี้ กระบอกแปดตันแกนใหญ่ มีที่ล็อก เซฟ กระบะยกดำด้วยครับ ทำมาดีครับ อ่าโอเคเลยครับ ค้ำพอดีเลย ก็ตรงตามสเปคอยู่ครับ แต่ว่า ผิดตรงที่ หูช้างครับเดี่ยว ถ้าเป็นคู่น่าจะดี รอชมครับ เดี๋ยวจะพาไปวิ่งงาน
อ่าก็เป็นตัว มันมัน
ดูรหัสครับ
ว่า
รหัส F R R
รถนี้เท่าไหร่ล่ะผมบอกกัน
เสียงปิดนี่นิ่มเลยครับ ชึบ โอเคครับ
กระบอกแบบพันไว้ยังพิเศษ อ่า ล้าน หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับแต่ว่าตัวนี้
วันนี้เลิกดีครับไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ